ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับถนนหมายเลข1ถนนพหลโยธิน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Project R กับถนนสายสุดท้ายทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1ถนนพหลโยธิน กรุงเทพ แม่สาย กับช่วงที่ 2 ถนนพหลโยธิน ตอนเหนือ
เรากำลังจะออกจากตากนะ นี่นะครับ ถ้าตรงไปก็จะเป็นถนนหมายเลข12นะ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็คือถนนหลัก ถนนหมายเลข1ถนนพหลโยธิน เดี๋ยวผมหาถังขยะก่อนผม อันนี้มายังไม่ได้ทิ้งเลย กิโลเมตรที่ 543 จากอนุสาวรีย์ชัยนะครับ เลี้ยวซ้ายไปบ้านตากไปทางแม่ละมาดได้นะครับ ไปเที่ยวดอยสันมาลัยได้นะครับ เมื่อกี้เห็นป้ายอยู่ จากตรงนี้ไปถึงเถินอีก 73 กิโล ไม่ไกลละ ประมาณชั่วโมงนิดๆแหละ ก็ถึงละ ผมขับประมาณ 80นี่แหละ โอ้โห ถ้าไฟเดินอย่างเดียวแบบหายเลย อันนี้ก็สว่างไป เนี่ย กม.ที่ 583 จากอนุสาวรีย์นะครับ เราก็จะเข้าสู่เขตลำปางนะครับ หมายเลข1 AS2 AS1 แยกไปทางแม่สอดเรียบร้อยนะครับ 615 กิโลเมตรจากอนุสาวรีย์ เราถึงนครเถินที่เถินนะครับ ก็จะมีห้องพักที่ติดปั๊มปตท.ชื่อว่าเถิน5ดาวนะ จำราคาไม่ได้แต่ผมมาพักบ่อยอยู่ช่วงปีที่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มพีทีปั๊มปตท.ติดกันเลย ถ้าจะเอาแม็กแคมนะครับ ต้องไปฝั่งตรงข้ามนะ เพราะว่าพีทีนี้ยังไม่มีแม็กแคมนะ แต่ก่อนเราก็มานอนที่แหละปตท.นะ <laughs> อันนี้นะครับ ห้องพักเถิน5ดาว นี่นะครับ ปั๊มพีทีฝั่งตรงข้ามเยื้องๆเลยนะ เยื้องๆปตท.เลยนะครับ นี่มีร้านอาหารเต็มเลย เดี๋ยวเรากลับรถกันนะครับ สรุปเดี๋ยวผมไปต่อนะครับ พอไปจอดแล้วผมรู้สึกว่ามันมีสายตาที่แบบมันไม่เป็นมิตรอะผมว่าไปต่อดีกว่า เพราะว่าผมมาคนเดียวด้วยก็ safe นิดนึง ผมเจอหมวดทางหลวงนะครับ ที่สบปราบเนี่ยห่างจากตรงเถินเนี่ยประมาณ 30 กิโลเองนะ เป็นกางเต็นท์ติดน้ำเลยนะครับอันเนี้ยดี เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะ ถ้ารู้สึกว่ามันปลอดภัยผมก็จะกางตรงนั้นเลย แต่ถ้าไม่ปลอดภัยก็ขับต่อนะครับ ไปลำปางเลย มันสุดจริงก็เดี๋ยวเปิดห้องได้ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้คืออยาก safe ที่สุดนะครับ แล้วพรุ่งนี้เราจะเดินทางอีกเกือบ 400 โลเลยนะ ก็จะถึงจุดหมายละ แม่สาย อีก1 กิโล ถึงจุดพักรถนะครับ หมวดทางหลวงสบปราบ ลองไปดูซิมันมีที่กางเต็นท์นะครับ อยู่ที่กิโลเมตรที่645นะครับ เฮ้ยนี่ไง อ๋อมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลย อ๋อนี่ไงครับเนี่ยกางเต็นท์ได้เลยเนี่ย โอเคดีนี่ห้องน้ำอยู่นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราพักตรงนี้แหละ เฮ้ยน่ารักจัง สีเดียวกันหมดเลยอะ เสร็จแล้วนะครับที่พักเราในคืนนี้ก็นอนของกรมทางหลวงนะครับจริงๆอ่ะถ้าเป็นแบบวันหยุดอะไรเงี้ยผมว่าตรงเนี้ยอาจจะมีคนมากางนะครับตรงเนี้ยเขาปล่อยให้กางเต็นท์นะครับฟรีเลยส่วนกลางวันนะครับผมคิดว่าตรงเนี้ยเขาจะนั่งรับประทานอาหารกันนะครับผมก็เลยปู ground sheet ด้วยนะครับเผื่อมันเลอะพวกคราบอาหารอะไรเงี้ยก็เลยลอง ground sheet ไปด้วยเลยเดี๋ยวทีนี้ผมจะอาบน้ำแล้วก็นอนเลยสะดุ้งตื่นตอนไหนค่อยออกต่อนะครับคือตอนนี้ให้มันร่างกายมัน refresh ก่อนนะตอนนี้ก็4 ทุ่มละนะครับไปเนี่ยห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ตื่นแล้วตอนนี้ตื่นแล้ว นี่อุณหภูมิหน้ารถตอนนี้ 22 องศานะครับความชื้น 88 ผมจะเริ่มเก็บของแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 4แล้วนะครับ เดี๋ยวเดินทางต่อวันนี้อีกประมาณ300กว่าโลก็ถึงแล้ว เราอยู่ที่อำเภอสบปราบนะครับ ที่กิโลเมตร 651 จากอนุสาวรีย์ชัยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาซื้อน้ำมันเครื่องสำรองไว้ก่อนนะรู้สึกว่าเริ่มพร่องแล้วนะครับ ซื้อติดไว้อุ่นใจกว่า โอ้หมอกหมอกหมอก โอ้นี่แหละ รางวัลของคนตื่นเช้า ขอวิ่งตามรถบรรทุกก่อนนะจะได้มีเพื่อนขับ กิโลเมตรที่ 687 เราอยู่ในอำเภอเกาะคาในจังหวัดลำปางแล้วนะครับเหลืออีก10กว่าโลเองนะเราก็จะเข้าลำปางละ เช้าพอดีเลยโอ้ยเมื่อกี้หมอกหนามากเลยอะอากาศเย็นด้วยอะประมาณ22ได้เลยอะ ซ้ายมือนะครับถ้าเลี้ยวไปก็คือไปเชียงใหม่ถนนหมายเลข11หรือเขาเรียกกันว่าซูเปอร์ไฮเวย์นั่นเองนะส่วนถ้าเป็นพหลโยธินเราก็ตรงเข้าเมืองลำปางไปก่อนนะครับแต่ผมอาจจะแวะทานข้าวในเมืองลำปางก่อน โอ้อยากไป12ปันนามากเลยอ่ะฉันต้องไปให้ได้เราจะขี่รถตัวเองไปให้ได้นะครับ ถึงแล้วนี่ผมอยากมาตรงนี้แหละ หาตั้งนาน อันนี้เป็นประตูเมืองนะครับ จำได้ว่ามีร้านอาหารแถวนี้ ยังไม่เปิดหรอ เนี่ยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีของขายนะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่ามีอะไรบ้างไก่ทอด ในนี้นะครับก็มีข้าวผัด มีหมูปิ้ง4ไม้ แล้วก็น้ำเต้าหู้นะครับ ทั้งหมดเนี่ย 45 บาทเอง ผมตกใจราคาอาหารที่นี่มากอ่ะ ถูกมากๆเลยครับในลำปางอ่ะ ข้าวผัดไข่ดาวอ่ะ 20 บาทเองนะ แล้วก็หมูปิ้งไม้ละ5 น้ำเต้าหู้ถุงละ5บาทนะ ที่กรุงเทพนี่คูณ2นะ งั้นทานแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เดินทางกันต่อ อันนี้ก็มาออกถนนสายหลักแล้วนะครับ ถนนพหลโยธิน เราจะเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงยาวๆนะครับ สถานที่ที่ผมจะแวะ อีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือกวานพะเยานะครับ เดี๋ยวไปแวะเติมน้ำมันที่อำเภองาว กม.ที่ 783 จากอนุสาวรีย์นะครับ ตรงนี้เรียกว่าบ้านเปาะนะครับ ถ้าไปทางขวาเนี่ยเราสามารถกลับไปแพร่กับทางพิษณุโลกได้ หรือใครที่ขึ้นเชียงรายมาจากทางแพร่ทางพิษณุโลกนะครับ ก็จะมาโผล่ตรงนี้แหละ เพราะว่าถ้ามาทางตากค่อนข้างอ้อมนะครับ รวมเฉลี่ยครั้งที่2นะครับ ได้ 50 โลลิตร ก็เฉลี่ยรวมตอนนี้ 52.62 นะครับ ประมาณนี้น้องแดงจะได้ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเป็น 125 จะได้ประมาณ 55 ขึ้นเลยนะครับ ก็ถึงเชียงรายละ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดพะเยานะครับ บ้า สาวที่นี่ออร่าออร่า คันหน้านู่นอะ น่ารักกว่าเดี๋ยวผมพาไปชม ไปดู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 อุ้ยแม่สาวก็ซิ่งด้วยเนาะ โอ้โหดัดฟันด้วย นี่คนซ้อนนี่น่ารักนี่ <laughs> ผมจะพามาชมวิวนะครับ กวานพะเยาด้านในกันนะฮะ ต้องเลี้ยวนี้ปะ ว้าว กวานเนี่ยก็ติดถนนหมายเลข1เลยนะครับเข้ามานิดเดียว5 นาทีถึงเลยนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆ feel แบบทะเลสาบอะไรประมาณนั้นนะ พะเยาเชียงรายอีแดงมาครั้งแรกเลยนะ มีอะไรกินไหมนะ ตอนนี้อากาศเย็นมากเลยนะทุกคน แดดร้อนนี่คือเย็นนะตอนนี้คือเย็นเลย ถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ลานพญานาคนะครับ โอเคน้องแดงเช็คอินเรียบร้อย เราเข้าเขตเชียงรายในอำเภอพานอำเภอแรกแล้วนะครับนี่ น้องแดงมาเชียงรายครั้งแรกนะครับเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่กิโลเมตรที่875จากอนุสาวรีย์นะครับ เชียงรายไฟแดงเยอะสมคำล่ำลือเนาะ <laughs> เยอะสมคำล่ำลือแล้วติดทุกแยกด้วยนะ <laughs> เชียงรายเหลือ45กิโลนะครับแม่สาย110กิโลแล้ว ใกล้ถึงปลายทางของเราแล้วนะครับเฮ้ยผมไม่แน่ใจว่าด่านพม่าเปิดยังนะครับด่านแม่สายอ่ะเดี๋ยวลองไปดูอัปเดตณวันที่2พฤศจิกายน2566นี่ถ้าถนนหมายเลข1เป็นของ Forza นะวันเดียวก็ถึง <laughs> Forza ไปถนนหมายเลข2มาแล้วนะฮะ ด้านหน้าเรานะครับนี่ทางแยกไป118นะครับก็คือเราสามารถเข้าเชียงใหม่ได้นะครับไปทางแม่สวยนะครับ ก็อยู่ที่กม.ที่910จาก อนุสาวรีย์ชัย สามารถเข้าเชียงใหม่ได้นะครับแล้วก็ผ่านเข้าทางบ้านแม่กำปองได้เหมือนกัน กิโลเมตรที่919นะครับจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเราถึงวัดร่องขุ่นแล้วเข้าไปถ่ายรูปนะครับแล้วเราก็จะไปต่อกันเลย เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปเข้าข้างหน้าดีกว่า โอ้นี่ขนาดวันธรรมดาคนยังเยอะเลยนะเนี่ย ชึบชึบชึบ อุ้ยทานแอล เพิ่งเคยเจอตัวจริงนะเนี่ย ขออนุญาตเบียดนะครับนี่ คนเยอะมากเลยอะ เยอะมากครับ <laughs> เนี่ยที่สังเกตดูนี่ชาวต่างชาติ เป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่นะเนี่ย เดี๋ยวพาชม รอบๆคร่าวๆก่อนนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้ ในที่สุดเราก็ เข้ามาอยู่ในตัวเมืองเชียงรายเรียบร้อยนะครับในกิโลเมตรที่ 930 จากอนุสาวรีย์ นี่เราอยู่หน้าเซ็นทรัลเชียงรายนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแวะทานข้าวกลางวันร้านหมาล่าเพื่อนผมก่อนนะครับอยู่แถวแถวบ้านดู่นะครับ 10 ไฟแดงนะครับผมติดไปแล้ว 9 อ่ะ <laughs> แยกนี้ก็เป็นแยกสนามบินนะครับที่กิโลเมตรที่ 938 เดี๋ยวแยกหน้าเราก็จะเลี้ยวเข้าไปที่ร้านอาหารเพื่อนนะครับจริงๆซอยนั้นร้านหมาล่าเต็มเลยไม่รู้เขาเรียกซอยอะไร นี่นะครับซอยนี้แหละ ซอยเนี้ยหมาล่าเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้น่าจะยังเปิดไม่ครบทุกร้านหรอกเขาบางร้านก็เปิดแบบเย็นๆอะไรเงี้ย เนี่ยเปิดหน้ากากหมวกมาได้กินหมาล่าเพียบเลย อ๋อนี่ถึงแล้วร้านนี้ น่าจะร้านนี้แหละ อันนี้เพื่อนผมนะครับชื่ออาร์มนะครับ
นี่ครับ
อันนี้คือร้านหม่าล่าสายพานใช่ปะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นร้านบุฟเฟ่ต์ครับ นี่นะ
เป็นเจ้าเดียวในเชียงรายปะที่ทำ
ใช่เป็นเจ้าแรกในเชียงรายที่เป็น
อ๋อ
หม่าล่าสายพานบุฟเฟ่ต์นะครับก็เกรดพรีเมียมหมดเลยครับ เอาน้ำจิ้มอยู่โซนนู้นครับนี่ The Best น้ำจิ้มผม
น้ำจิ้มนี่คือแบบสูตรเด็ดเลยปะ
ใช่ครับเป็นสูตรของร้านหลงหูเลยครับนี่ครับ
ลองชิมละผมลองชิมหมดละ3รสคือแบบ แจ๋ว
น้ำจิ้มหลงหู ถ้าใครอยากปรุงสูตรอื่นที่จิ้มกับไส้เป็ดหรือว่าจิ้มกับน้ำซุปตัวอื่นนี่เรามีสูตรอื่นให้เลยครับตรงนี้เลย
อ๋อเลือกปรุงได้ตามใจชอบ
ใช่แล้ว
แต่ก็คือแนะนำถ้าแบบง่ายๆเลยอันนี้แบบสูตรสำเร็จที่ร้านมีให้อยู่แล้ว
ตัวนี้จบเลยส่วนจุดเด่นก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นไอศกรีม
ใช่
soft cream นะครับตัวนี้
เอามีไอติมด้วย
ใช่เป็นไอติม soft cream ตัวนี้เลยที่อยู่ตาม โตเกียวฮอกไกโด ทั้งหมดนี้279ครับทั้งหมดฟรีเลยทั้งร้าน
แล้วก็ไม่จำกัดเวลาปะ
ใช่ไม่จำกัดเวลา
ชอบอย่างเงี้ยแหละ
ไม่จำกัดเวลานั่งยาวๆเลยทั้งวันก็ได้ครับร้านเรามีแอร์ให้
บอกเลยว่าน่านั่งน่านั่ง สรุปเดี๋ยวผม drop ของลงบ้านเพื่อนนะครับ ไม่น่าเอาเต็นท์ไปละ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับมา ในเชียงรายอีกรอบหนึ่ง เอาละเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับ ไปที่แม่สายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเข้าตรงป้ายเย็นๆหน่อยนะแต่ตอนนี้ผมจะเข้าที่พักที่แม่สายก่อนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้กลับมานอนที่นี่ กิโลเมตรที่ 959 จากอนุสาวรีย์นี่ก็จะมีทางแยกนะครับ เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอฝางไปแม่อาย แล้วก็สามารถวนกลับเข้าเชียงใหม่ได้เลยนะครับ ก็ผ่านแม่แตงอะไรทางนั้นนะฮะ ผ่านเชียงดาว ส่วนเราก็ตรงไปทางแม่สายพหลโยธินนะครับ อันนี้แยกแม่อายอยู่ในแม่จันนะครับตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้กรมทางหลวง นี่มากางเต็นท์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะเนี่ย นี่เขาบิดกันสุดเลยป่ะเนี่ย <laughs> อีกประมาณ 10 โลนะครับ เราก็จะถึงปลายทางของเราแล้ว แต่เดี๋ยวผมเข้าที่พักก่อนนะครับ ไปอาบน้ำอะไรก่อน แล้วค่อยออกไปช่วงเย็นๆ กิโลเมตรที่ 990 จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อีก 4 โลก็จะถึงแม่สายละ ตอนนี้เราอยู่ในเขตแม่สายแล้วแหละ ถึงแล้วครับ ห้องพักชื่อ 22 Hotel นะครับ เคยมาพักละรอบหนึ่ง ตอนมากับน้องพัดกับเพื่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าห้องกันแป๊บหนึ่ง ห้องโคตรกว้างเลย อันนี้คืนละ 500 บาทนะครับ แต่ว่ารอบที่แล้วประมาณ 400 บาทนะครับ มันขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงตาม ผมว่าน่าจะตามวันด้วยแหละ เดี๋ยวเราไปดู สุดชายแดน สุดถนนพหลโยธินกัน สถานที่ออกหนังสือผ่านแดน แม่สาย 1 กิโล อยู่ข้างหน้านี้แล้วนะครับ เฮ้ย มีรถพม่าข้ามมาแล้วนะ ใช่ ตอนนี้จะบอกว่าชายแดนเปิดแล้วนะครับ ที่แม่สาย เดี๋ยวลองไปดูหน่อยที เมื่อกี้เห็นรถพม่ามาละคันหนึ่ง มีรถลาวด้วย เนี่ย ตรงนี้ฟีลเหมือนต่างประเทศเลยนะทุกคน เอาล่ะเราอยู่กม.ที่ 992 นะครับ จากอนุสาวรีย์ เราใกล้จะสุดถนนพหลละ ตอนนี้รู้สึกว่า แถวชายแดนนี่กลับมาคึกคักเหมือนกันนะเนี่ย นู่นถึงด่านแล้ว เนี่ยตอนนี้คือแบบ ได้บรรยากาศแบบ feel เก่าๆรถเยอะๆกลับมาแล้วเนี่ยเห็นรถพม่าแล้วนะ รถพม่าเข้ามาเยอะเหมือนกันแฮะ เนี่ยครับน่าจะเป็นรถพม่าเนาะ พวงมาลัยขวาเหมือนบ้านเรานะ อู้คึกคักว่ะ โอ้โห รถติดมาก ว่ามีแต่รถพม่าเนี่ย น่าจะเป็นรถที่กำลังจะข้ามนะครับ เนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย ส่วนไม่แน่ใจว่าป้ายตรงนั้นจะเข้าได้อยู่หรือเปล่านะครับ ชึบชึบชึบ คือตอนนี้คึกคักมากเลยทุกคน เนี่ยรถพม่าก็เริ่มข้ามกันมาแล้วนะครับเนี่ย อยากถามเรื่องเอกสารเลยนะ มาแล้ว นี่นะครับเหนือสุดแดนสยามเรามาถึงแล้วดูดิโคตรคึกคักเลยว่ะ เฮ้ยอยากลองข้ามไปเหมือนกันนะเนี่ย สรุปนะครับ ถนนพหลโยธินเนี่ยมาสิ้นสุดที่ด่านชายแดนข้างๆเนี่ยมีระยะทาง 994.7 กิโลเมตรนะครับ มาถึงหน้าด่านตรงนี้เลย เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะลองหาที่สอบถามเกี่ยวกับเอกสารอะไรเงี้ยเดี๋ยวลอง ผมได้ถามเอกสารมาแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างง่ายแล้วก็ไม่วุ่นวายนะครับนี่ถ้าเป็นรถไทยนะครับอย่างมอไซค์เงี้ยก็คือพกเล่มเขียวมาข้ามได้เลยนะครับแล้วก็พาสปอร์ตด้วยนะครับพกเล่มเขียวกับพาสปอร์ตมาข้ามได้เลยนะครับถ่ายสำเนาเสียภาษีแล้วก็สำเนาทะเบียนรถแล้วก็เล่มเขียวพาสปอร์ตนะครับ4อย่างเนี่ยคือพกมาติดตัวไว้เลยก็ได้แล้วก็ถ่ายพวกแบบประชาชนใบขับขี่ถ่ายมาให้หมดนะครับแล้วก็มาทำเอกสารหน้าด่านนี้ได้เลยนะก็คือขับเข้ามาตม.ได้เลยแล้วก็มีใบตม.2ที่จะต้องกรอกหน้าด่านอีกทีนึงอันนี้เฉพาะไปท่าขี้เหล็กนะครับแต่ว่าถ้าจะออกไปต่างจังหวัดอื่นอะไรเงี้ยก็คือต้องมีไกด์นะครับหรือว่าต้องซื้อทัวร์นั่นเองนะครับส่วนไอ้พวกส่วนซื้อทัวร์อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาศึกษาหาข้อมูลกันอีกทีนึงนะคือถ้าน้องแดงเอาเล่มเขียวมาก็ ว่าจะข้ามไปอยู่แล้วเนี่ยเสียดายจัง เพราะว่าเอกสารครบเลย ผมเพิ่งเห็นว่าบ้านเรากำลังสร้างสกายวอล์กอยู่นั่นนะแต่ไม่แน่ใจว่าเสร็จแล้วเขาติดไฟแล้วนั่นนะ นั้นอยู่บนวัดเลยนะครับ ร้านขายของเยอะมากเลยครับที่นี่ ไม่ใช่เลยรถเรา เสียงมันดังนะครับเกรงใจ ผมเพิ่งทราบนะครับตรงป้ายเมื่อกี้มันมีพี่ๆน้องๆที่เป็นชาวแม่สายนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องใช้พาสปอร์ตก็ข้ามได้นะครับคือให้ไปทำเอกสารที่อำเภอแค่30 บาท แล้วก็ถ้าข้ามไปอ่ะไม่ค้างใช่ไหมก็จะเสียฝั่งพม่าอีก10 บาทแต่ถ้าค้างก็เสีย20 บาทสามารถเดินได้เลยด้านในอยากข้ามเอาจริงอยากข้ามมาก เป็นประเทศหนึ่งที่ยังไม่เคยเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าข้ามมาอาจจะเอารถข้ามไปเลยนะครับแบบไปขี่วนดูอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ค้าง อาจจะไปดูวิถีชีวิตที่ทางฝั่งท่าขี้เหล็กก่อนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Project R นะครับทั้งถนนหมายเลข 4 3 2 และ 1 ในคลิปนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับให้กับคนใช้รถใช้ถนนเพื่อเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับไหนๆเราก็อยู่แม่สายแล้วนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะพาทุกคนเที่ยวแถวนี้อีกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับ